สวัสดีค่ะ Cha Aim ค่ะวันนี้นะคะ Cha Aim จะมาทำข้าวผัดไส้กรอกค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะอันนี้นะคะคือปูอัดค่ะแล้วก็มีไส้กรอกนะคะแล้วก็ ไส้กรอกแดงค่ะแล้วก็มีพวกผักนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ เอาวันนี้ Cha Aim จะมาทำเองเลยนะคะทุกคนอันดับแรกใส่น้ำมันนะคะ ใส่เลย แก๊ส แล้วก็ร้อนๆ เราใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะทุกคน เราจะมาใส่ของก่อนนะคะแล้วก็ปรุงรสนะคะแล้วก็ค่อยใส่ข้าวค่ะ ปูอัดไส้กรอกแดงแล้วก็ไส้กรอกธรรมดา ไส้กรอกนมหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ใส่แครอทแล้วก็ ข้าวโพดเข้าไปนะคะ ด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็รสดีนะคะ หอมหอมมาก หอมข้าวเม็ดเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ก็เราก็จะใส่ไข่เข้าไปนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลย ผัดให้ปู่กับย่ากินด้วยนะคะ แล้วก็พ่อแม่ นี่คือยอดดอกทานตะวันนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ นี่นะคะข้าวผัดของ Cha Aim ค่ะ นี่ค่ะน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ